ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ผมอาจารย์ โอ๊ค โอภาสนะฮะ โรงเรียนกวดวิชานะครับ ที่ติวเข้าโรงเรียนเตรียมทหารทั้ง สี่ เหล่าทัพนะครับ โดยมีผลงานศิษย์เก่าสอบไปสอบติดไปทั้ง สี่ คนแล้วนะครับ เอ่อ วันนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเคมีนะฮะ ที่เด็กนักเรียนชอบโทรมาถามอาจารย์โอ๊คนะครับ ถามว่าช็อกเลตเนี่ยเป็นเครื่องมืออะไรนะครับ ช็อกเลตเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสกัดสารโดยอาศัยหลักการหมุนเวียนของตัวทำละลายนะครับ นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสกัดสาร โดยอาศัยการหมุนเวียนของตัวทำละลายนั่นเองเขาเรียกว่าช็อกเลตนะครับ ทีนี้เด็กก็ถามมาว่าที่ครูโน้ตมานะฮะ ถามว่าก๊าซออกซิเจนเนี่ยจะละลายน้ำได้น้อยลงเนี่ยเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยนะครับทำเป็นสาเหตุให้ปลาตาย แล้วเราก็สาเหตุทำให้ปลาตายเนี่ยถูกหรือผิดถูกนะ เพราะว่าเราเราทิ้งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าทิ้งน้ำร้อนลงคูคลองโดยไม่ไม่มีบ่อพักเนี่ยนะฮะจะทำให้การละลายของออกซิเจนในน้ำเนี่ยลดลง เมื่อออกซิเจนละลายน้ำลดลง ปลาหรือสิ่งมีชีวิตในน้ำต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจ เมื่อออกซิเจนในน้ำน้อย ปลาก็พยายามที่จะมามาพงาบบนบนผิวผิวน้ำเพื่อที่จะเอาออกซิเจน ปรากฏว่าถ้าออกซิเจนมันไม่พอมันก็ปลาก็ตายนะฮะ อันนี้ถูกต้องนะฮะ ข้อต่อไปนะฮะ การตกผลึกเป็นการแยกสารบริสุทธิ์ออกจากสารละลายอิ่มตัวในรูปของแข็งนะครับ จำให้แม่นนะฮะ การตกผลึกเป็นการแยกสารบริสุทธิ์ออกจากสารละลายอิ่มตัวในรูปของแข็งนะครับ ข้อต่อไปนะฮะ ที่นักเรียนเอามาถามครูนะฮะ และให้ครูหาคำตอบนะฮะ เขาถามบอกว่าของผสมระหว่างน้ำแข็งและเกลือแกงที่อยู่รอบถังไอศครีมเนี่ย เป็นระบบดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมนะครับ นะครับ นักเรียนเคยไปตามงานวัดใช่ไหมฮะ ที่เขาเอาเอาเอาทำเป็นไอติมแท่งที่เอาโค้กเป๊ปซี่สไปซ์ใส่ลงไป แล้วเขาก็จะมีถัง แล้วโดยรอบๆเนี่ยเขาจะใส่น้ำแข็งกับเกลือเม็ดลงไปนะ แล้วเขาก็ปั่น ปั่น ปั่น ปั่นจน จนน้ำเป๊ปซี่เนี่ยจากของเหลวกลายเป็นของแข็งเนี่ยกลายเป็นไอติมเนี่ยนะฮะ แสดงว่าไอ้เกลือกับน้ำแข็งที่เขาใส่ลงไปเนี่ยดูดความร้อนจากน้ำเป๊ปซี่จากน้ำสไปซ์หรือน้ำเขียวน้ำแดงนะฮะ ดูดความร้อนเข้าไปนะฮะ ไม่ใช่คายความร้อนนะฮะ นะครับ หาย หาย หายงงแล้วนะฮะ ข้อต่อไปนะฮะ ที่เด็กถามบ่อยเลยนะฮะ การเกิดฟองก๊าซหลังเปิดขวดโซดาหรือหลังเปิดขวดน้ำอัดลมเนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะฮะ นะครับ ทางกายภาพหมายความว่าคืออาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปเฉยๆแต่ทางเคมีเนี่ยก็คือเปลี่ยนรูปแบบโดยสิ้นเชิง เช่น การสุกของกล้วย หรือการสุกของผลไม้นะครับกล้วยดิบเนี่ยอาจจะเป็น นักเรียนทุกคนเคยเห็นนะกล้วยดิบๆที่เราตัดมาจากต้นนะจะเป็นเขียวๆใช่ไหมฮะ พอมันสุกปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะเหลืองหวานอันนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยอย่างสิ้นเชิง นะครับหรืออะไรที่เป็นปฏิกิริยาเคมีอีกก็คือการสังเคราะห์แสงของพืช นะครับการสังเคราะห์แสงของพืชเนี่ยเป็นปฏิกิริยาเคมีนะฮะก็คือเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน นะครับจำให้แม่นนะฮะ ต่อไปนะฮะ นักเรียนถามว่าการทดสอบโดยใช้กระดาษลิตมัสเนี่ยถ้าเปลี่ยนน้ำเงินเป็นแดงเนี่ย เป็นกรดนะลูกเป็นกรด กรดมันจะมีค่า พี เอช ก็คือหนึ่งถึงเจ็ด นะครับแต่ถ้ากระดาษลิตมัสแดงเป็นน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเบสเบสคือ พี เอช ตั้งแต่แปดถึงสิบสี่ นะฮะแต่ถ้าเป็นกลางเลยเนี่ยก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเราเอาเอาสารนี้มาหยดในกระดาษลิตมัสไม่เปลี่ยนหรือเอาสารนี้ไปหยดในกระดาษลิตมัสก็ไม่เปลี่ยนนี่ถือว่าเป็นกลาง นะครับข้อต่อไปนะฮะ การทดสอบโดยฟีนอฟทาลีนนะฮะถ้าสีชมพู นะฮะฟีนอฟทาลีนเนี่ยจะเป็น อ่าเป็น indicator อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นลักษณะใสๆนะครับถ้าฟีนอฟทาลีนไปหยดในสารใดถ้าเปลี่ยนจากลักษณะน้ำใสๆเนี่ยเป็นสีชมพูปุ๊บเนี่ยแสดงว่า ไอสารที่เรามาทดสอบเนี่ยเป็นเบส นะครับเป็นเบสนะฮะแต่ถ้าเป็นกลางมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งฮะเด็กถามนะว่าไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยเกิดจากอะไรฮะ ไฮโดรเนียมไอออนเกิดจากไฮโดรเจน ที่แตกตัว มาจากกรด รวมตัวกับน้ำนะครับไฮโดรเนียมไอออนก็คือไฮโดรเจนที่แตกตัวออกมาจากกรดมารวมตัวกับน้ำนั่นเอง เด็กถามต่อฮะว่าค่า พี เอช มีความสัมพันธ์ต่อความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ถูกต้องครับ มีความสัมพันธ์กันครับ พี เอช มีความสัมพันธ์กับไฮโดรเนียมไอออนนะครับ มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะมีนะครับ ระดับความเป็นกรดเป็นเบสของสารละลายข้อต่อไปนะฮะระดับความเป็นกรดเป็นเบสของสารละลายมีความสัมพันธ์กับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนถูกต้องครับ นะครับ ถ้านำโซเดียมไฮดรอกไซด์มาทำปฏิกิริยากับไขมัน จะไม่ได้เกลือกับน้ำถูกต้องนะฮะ ไขมันก็คือไขมันหมูไขมันสัตว์เนี่ยถ้าคุณนำโซเดียมไฮดรอกไซด์มาทำปฏิกิริยาแล้วเนี่ยจะไม่ได้เกลือกับน้ำนะฮะ นะครับ การกลั่นด้วยไอน้ำหากสารที่กลั่นได้ละลายน้ำ ต้องใช้วิธีระเหยแห้งเพื่อที่จะแยกสารออกจากกันนะฮะ ถ้าคุณจะทำการทดลองหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณจะแยกสารออกจากกันถ้าสารนั้นกลั่นด้วยไอน้ำ แต่สารที่กลั่นได้ดันไปละลายน้ำได้อีกเนี่ยคุณต้องแยกออกจากกันโดยวิธีการระเหยแห้งเท่านั้น นะครับ นะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปนะฮะจะมีคำถามต่อนะครับ น้ำเลือด เป็น สารเนื้อเดียว หรือสารประกอบหรือสารหรือเป็นของผสมอาจารย์ตอบได้เลยฮะน้ำเลือดเป็นของผสมนะครับน้ำเลือดเป็นของผสม เพราะเลือดมีการตกตะกอนนะครับมีการตกตะกอน นะครับ นะครับแล้วก็ตกตะกอนจะแบ่งให้เห็นชัดเจนว่าอันนี้นะเป็นน้ำนะอันนี้เป็นเกล็ดเลือดนะอันนี้เป็น ฮีโมโกลบินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเคยเคยทานเลือดหมูต้มใช่ไหมต้มเลือดหมูใช่ไหมฮะเออมันจะรวมตัวเป็นก้อน นะครับน้ำเลือดนี่เป็นของผสมนะฮะ ทีนี้มันจะมีเด็กถามอีกข้อหนึ่งนะฮะว่าดีบุก เป็นธาตุดีบุกเป็นธาตุนะฮะ ทองคำขาวเป็นสารละลายนะฮะแต่อยู่ในรูปของแข็ง ส่วนปรอทหรือ เอช จี เนี่ยเป็นธาตุแต่ณอุณหภูมิห้องเนี่ยปรอทนี่จะกลายเป็นของเหลว นะครับปรอทนี่จะเป็นของเหลวนะครับโอเคครับสวัสดี